นแล้วจะแฉะหน่อยแต่ไม่ลื่นหรอกครับเพราะว่า เป็นทางเดินที่ทางวัดเขาทำไว้อย่างดีแล้วนะครับ ไปดูใต้ศาลาทรงไทยนิดนึงนะครับอยู่ไปนะครับ แต่ว่า ผมคงไม่ เดินขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่า ขึ้นมาบ่อยมากแล้วครับ แต่ใครอยากเห็นข้างในเป็นไงนะครับข้างบนเป็นไงนะครับ มาตาม รอยได้นะครับตามรอยดู มือปืนเดินดาได้ดูได้นะครับผม อ่าครับเนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้นี่บอล บอลนี่เฮ้ยบอลสีอย่างเงี้ย บอลหรือเผือกทำไมสีอย่างเงี้ย กินได้ไหมเนี่ย สวยมากนะครับดูดี อุ้ยลื่น น้ำแช่น้ำขังอยู่นะลื่นนะครับ นะครับก็มีทางเดินนะครับผม นะครับ เนี่ยทางขึ้นมีอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยทางขึ้น บันไดทางขึ้นตรงนี้ แล้วก็ บันไดทางขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็มีทางเดินเชื่อม บันไดเชื่อมต่อกันขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ นะครับ เป็นอุโบสถ เรือนไม้ทรงไทยนะครับ สวยงามครับที่นี่ครับ เราถึงจุดนี้นะครับแล้วเราจะแผนลงไป ด้านหน้าของวัดนะครับผมโน่นครับ ด้านหน้าของวัดเมื่อกี้นั่นนะครับนั่นสะพานกลางน้ำนะครับกลางสระนะครับที่เราเดินไปเมื่อกี้ที่เราให้อาหารปลานะครับ ที่เราเดินไปอยู่สักพักหนึ่งนะครับ โอ้แล้วภูเขายอดเขาโน่นนะครับ ด้านหน้านะครับ เมื่อกี้เราขับรถวนอ้อมเขาเนี่ยมานะครับเขาลูกเนี้ยมา เดี๋ยวเราเดินไป กลับไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยว <coughs> ลื่นนะครับ อย่าดีเลยนะครับ มีตะไคร่น้ำลื่น นี่ครับ อ่ะ กวาง กวางปั้นนะครับกวางหุ่นปั้นนะครับ แต่ของจริงนะครับ เอ่อ เราแพนดูนะครับ จริงๆอยากไลฟ์สดมากเลยครับ แต่ผู้ติดตามมันยังไม่ถึงพันคนนะครับไลฟ์สดยังไม่ได้ครับชั่วโมงบินก็ยังไม่ได้นะครับ สี่พันชั่วโมงขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพันคนขึ้นไปนะครับ ถึงจะ ทำได้ได้อะไรได้หลายๆอย่างนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเราไม่ใช่คนดังนะครับผม พอเราไม่ใช่คนดังมันก็ เป็นแบบนี้เองนะครับผมโอเคนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรไป เอาไปดูขึ้นดู ดูตรงไม้นี่ครับ ตัวนี้มันจะบังหน่อยนะครับ ครับโดยรวมแล้วนะครับ มีน้ำไหลครับตรงเนี้ย ใต้นั้นก็มีช่องน้ำไหลมาจากบนภูเขาเนี่ยครับข้างบนนั้นมีถ้ำนะครับ มีทางเดินขึ้นไปถ้ำด้วยนะครับ แต่เราคงไม่เดินหรอกครับ ทำบุญด้วยพระถวายสังฆทานที่ถ้ำน้ำตกนะครับ ตรงเมื่อกี้นะครับตรงที่เราไป กราบพระไปตรงเมื่อกี้นะครับ ที่น้ำตกนะครับ นี่ครับ เราจะเดินชมบริเวณนี้นะครับไป นี่ครับ ไปนะครับ ขึ้นชมทรงไทยนะครับเนี่ย ไปทางนี้ก็ได้นะครับ ชมถ้ำครับไปทางนี้นะครับ อันนู้นก็มีห้องน้ำนะครับไป ใจขอโชคลาภก็ได้นะครับนี่ครับ พระศิวลีนะครับ รอยเด่นอยู่องค์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มีสระน้ำอยู่ข้างๆนะครับ ข้างสระน้ำ พระศิวลีนะครับมาขอพรได้นะครับ ตามโชคลาภมีลาภมากนะครับ นี่ครับ ข้างบนนู้นนะครับ เราไปเข้าไปดูถ้ำกันนะครับขึ้นไปดูถ้ำ ถ้ำอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ต้องเดินขึ้นไปครับ นะครับ ศาลาธงไทย ศาลาธงไทยนะครับ นะครับ สวยงามนะครับนี่ ลดหลั่นกันลงมานะครับมี ก็ทำได้ดีครับสวยมากครับ โอ้สวยมากครับ นู้นบนยอดเขานู้น บนยอดเขา บนยอดเขาเนี่ยเนี่ย เนี่ยข้างหลังนี่มีถ้ำนะครับผม หลังอุโบสถนี่มีถ้ำนะ นี่วิหาร นะครับ เนี่ยชั้นล่างของ อุโบสถนะครับ แต่เราลกมันมืดหน่อยนะครับไม่ค่อย ปกติคนจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าวันนี้ยังเช้าอยู่แล้วฝนตกเมื่อคืนนะครับคนยัง ออกเดินทางมาเที่ยวไม่ถึงนะครับ นะครับขึ้นศาลาทรงทรงไทยก็ขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ถ้ำก็ขึ้นตรงนี้นะครับ วิหาร หลวงพ่อบุญทิพย์นะครับ มากราบขอพรได้นะครับผม ขวามือของผมก็เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำเหลืองๆนู้นนะครับในสุดนั้นนะครับ ส่วนซ้ายมือนี่ครับ เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า ก่อนจะไปแดนสุขาวดีนะครับ <laughs> ร่างผู้วายชนนะครับ ศาลาตรงนี้นะครับเออมันจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เขาเรียกอะไรนะศาลาสุขเกษม <laughs> ครับผมเป็นอย่างนั้นนะครับ ผู้วายชนนะก่อนที่จะ ไปสู่ปรโลกนะครับ นี่ครับผู้คน ลงมาจากถ้ำครับคนเขาไปดูถ้ำกัน นะครับ คนก็ไปดูถ้ำกัน เขากำลังลงมากันนะครับ เราไปดูนิดนึงนะครับเขาจะ โอ้คนแก่ คนมีอายุแล้วนะครับ เขายังไปกันเลยนะครับก็เดินไหวครับแต่นี้มีทางเดินขึ้นนะ นะครับ แต่ก่อนมันมันไม่มีทางเดินขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มีทางเดินขึ้นเป็นเป็นบันไดขึ้นไปนะครับข้างบนนู่นนะครับ เป็นถ้ำครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกนะครับ สุดแล้วครับเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกมุมนะครับ ถ้าใครจะสนใจอยากมาดูข้างในเป็นยังไงนะครับ ตามรอยมือปืนเดียวดายมาได้นะครับ เพราะว่า มือปืนเดียวดายก็อยู่แถวนี้แหละครับปกติก็ มาเป็นประจำครับที่วัดเนี่ย ครับ มีงานมี งานบุญมีงานอะไรก็จะมาประจำเลยครับ ครับ แล้วเราก็เป็นศรัทธาเป็น ศรัทธาวัดนี้ด้วยนะครับปกติมีงานเราก็จะมาช่วยงานมาร่วมงานตลอดนะครับผม โอเคนะครับวัดถ้ำเขาวง นี่ครับนี่เป็น ของสวนนงนุชนะครับที่เขามาจัด ให้บริเวณวัดนี้ครับสวนนงนุชนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับเนี่ย สวนทั้งหมดในบริเวณวัดนี้นะครับ ผู้ดูแลคือสวนนงนุชนะครับมาจัดสวยงามครับโอเคนะครับสวยงามมากนะครับ หลวงพ่อสนองนะครับ วัดสังฆทาน ไป เราไปดูตลาดกันหน้าวัด วัดถ้ำเขาวงกำลังสร้างพระนอนนะครับ กำลังร่วมสร้างนะ เริ่มจะสร้างกันนะครับกำลังทำฐานซีซุปอยู่ นะครับ คาดว่าอีกไม่นานคงจะเสร็จนะครับ พระนอน ยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ เดี๋ยว วันหล่อพระวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่นะครับ หล่อส่วนแรกหัวใจและพระเกศ เชิญติดต่อเป็นเจ้าภาพได้ทุกวันนะครับ วันที่ สิบสามกุมภาพันธ์ วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ครับผม หล่อ หัวใจพระเกศแล้วก็ หล่อหัวใจและพระ เกศนะครับ มีแผ่นทองด้วยแผ่นทองเขียน เขียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนแผ่นทองใส่ไว้ เพื่อ จะได้ ทำ เอ่อ ไว้ไปหล่อพระด้วยกันนะครับเราจะมาเขียนนะครับ เขียนชื่อเขียนชื่อแล้ว เขียนชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลเกิด เดือนพศนะครับ ตรงกับวันอะไรโอเคนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบห้านะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับ วันนอนพอดีนะครับวันอังคาร วันอังคารนะครับอันนี้อะไร มองไม่ค่อยเห็นนะเดือนอ๋อเดือนพศ เดือนปี เดือนปีอ๋อเดือนปีพศนะ เดือนพคนะครับนะ ปี เสียหลุย อืมอืม โอ เออ เขียนแล้วนะครับอ่า ต้น อ๋อเขียนแผ่นทองใส่ไว้แล้วนะครับเออว่า นี่นะครับ กำหนดการนะครับ ตามนี้นะครับ ใครจะมาก็ได้นะครับผมวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ รอพระ สิบสามกุมภา เนี่ยเขียนแผ่นทองเนี่ย ตรงเขาเขียนแล้วคนเขียนอะไร เป็นแผ่นทองใส่
ต่อเป็นเจ้าภาพคือ
เจ้าภาพงานนั่น ถามหลวงพ่อดูดิ <laughs> เนี่ยวันนี้วันลอยกระทง หลวงพ่อแจกลอยแจกกระทงด้วยนู่น <laughs> นี่หลวงพ่อแจกกระทง วันนี้วันตรงกับวันลอยกระทงนะครับใครจะมาลอยกระทงก็ นะครับ เรียนเชิญนะครับตรงนี้ ทางวัดก็มีให้แจกนะครับมี ร่วมทำบุญได้นะครับ นะครับ ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อได้นะครับวันนี้นะครับ นี่ครับเป็น กระทงขนมปังนะครับ ที่ลอยเนี่ยแล้วก็เป็นอาหารของปลาไปด้วยนะครับ ไป ผ่านมาทางนี้จะมาลอยกระทงนะครับก็ได้นะครับวันนี้เลย วันนี้ตรงวันลอยกระทงเลยครับ เขาไปลอยกันหลายที่แล้วแต่เรายังไม่ไปนะครับ เรายังไม่ได้ไป เรามากราบพระอย่างเดียวนะครับเราไป กราบพระอย่างเดียวนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ของทางวัด แจกกระทงฟรีนะครับนี่เป็นนะครับ โอ้สวยดีเนาะหลวงพ่อ
ใจโยม
สวยดีครับ
อันนี้เป็นรูปหัวใจโยม
อืมครับผม เป็นรูปหัวใจ โอ้นี่รูปหัวใจนะครับ หลวงพ่อทำเองหรือว่าไงอ๋อหลวงพ่อทำเองนะครับ สวยงามมากนะครับ
ได้โยมครับแจกฟรีจ้ะ
อืมแจกฟรีทุน
เหรอคะ อ๋อ
หลวงพ่อทำเองนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นรูปหัวใจนะจ๊ะ
รูปหัวใจ
หลวงพ่อทำเองอ๋อเนี่ยเหรอคะหลวงพ่อ
จ้ะ โยมจะทำเองก็ได้มีอุปกรณ์ให้หรือจะเอาไป
อ่า เออเออจะ
จ้ะได้
แล้วไปสอนเด็กนักเรียนทำปีหน้า
เอ้างั้นก็ หัดทำกับหลวงพ่อเลย
ได้เลยจ้ะ
ใบหนึ่งจะได้ไปสอนนักเรียนได้
มีอุปกรณ์จ้ะ มีอุปกรณ์จ้ะเนี่ย
เดี๋ยวเออเออหลวงพ่อมีอุปกรณ์ด้วยไป
จ้าโยมอุปกรณ์มีให้จ้ะ
ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายไปสอนเด็กๆได้ด้วย
ช่วยหลวงพ่อทำถ้าทำได้
อืมทำดูดินะทำสวยแค่ไหน ลองดู คนสวยจะทำสวยไหม
เนี่ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้จ้ะ
เป็นคนงานประดิษฐ์ประดอย
<laughs> ดูดิดูคนสวยคนสวยจะทำสวยไหม
อ่า
อืม <laughs> เดี๋ยว
บอกคนไม่สวยใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมา ทำด้วยครับ <laughs> เรามาไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ เออ
ตัดคู่เหรอคะหลวงพ่อ
นี่หนึ่งเล่มจ้ะ
ตัดคู่เลยเหรอ
ได้เลย
โอ้
โยมช่วยให้ครับ
หลวงพ่อก็ใช้ขนมปังเยอะมาก
มันจะเป็นสองอย่างโยม จะทำแบบประกบกันก็ได้หรือจะทำอันเดียวก็ได้
อืม
อืมอย่างนี้เลย
เนี่ย อันนี้อันเดียว
อืม
อ๋
อันนี้เป็นอันเดียว
อืม
อ แล้วก็
อันเดียวก็ได้ไม่สิ้น
เยอะก็จะประหยัด
จ้ะจ้ะมันจะก็จะประหยัดอีกหน่อย
มันจะได้ประหยัดไม่สิ้นเปลืองใช่
ค่ะแล้วทีนี้แผ่นแผ่น
มันจะได้หลายอัน
โอ้แล้วหลวงพ่อซื้อขนมปังมาเยอะเลยเหรอคะ
ได้โยมตั้งแต่เมื่อวานเลยโยมฉันมา
อ้าวหลวงพ่อไม่ได้
มัน